นาทีที่ สี่สิบสาม ก็เป็นลูกเปิดมุมครับ มาคัส แรชฟอร์ด ผู้รับสัมปทาน ถ้าเกิดในสนามเนี่ยไม่มีราฟินญา คนเปิดมุมจะเป็นแรชฟอร์ด แต่ถ้าเกิดว่าราฟินญาอยู่ในสนามเนี่ยผมว่าก็น่าจะยังเป็นราฟินญา ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแอสซิสต์ของแรชฟอร์ดส่วนใหญ่มาจากลูกเปิดมุมนะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเปิดดีหรือเป็นเพราะว่าคนหม่งทำประตูดีกันแน่ คือสิ่งหนึ่งที่ลูกเปิดของแรชฟอร์ดมันหวังผลได้ คือผมว่ามันเป็นการเปิดแบบแรงๆ แล้วบอลมันพุ่ง บอลมันพุ่งเข้ามาอยู่ในจุดที่เพื่อนร่วมทีมอ่ะสามารถ take ตัว ขอแค่เอาหัวไปลองบอลนะไปสะกิดแบบเปลี่ยนทางบอลให้มันเข้าประตูอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะได้ เพราะว่าบอลที่มันมาจากแรชฟอร์ดอ่ะมันค่อนข้างแรงมาก อันนี้ก็ต้องชมทั้งคนเปิดแล้วก็ทั้งกุนเด้ที่ take ตัวมงนะ แล้วก็แอสซิสต์ลูกนี้ครับ แม้ว่าจะเป็นการแอสซิสต์จากลูกเตะมุม แต่จริงๆมันก็ต้องชื่นชมแหละนะ คือถ้าคุณเปิดไม่ดีหรือคุณไม่มีพื้นฐานไม่มีทักษะเนี่ย คุณเปิดมุมอ่ะมันก็ไม่ได้หวังผลได้ แต่แรชฟอร์ดทำได้ ห้า นัดหลังสุดครับของแรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนามีส่วนร่วมกับประตูทุกนัด เกมกับบาเลนเซีย หนึ่ง แอสซิสต์ เกมกับนิวคาสเซิลยิง สอง ประตู เกมกับเกตาเฟ่ หนึ่ง แอสซิสต์ เกมกับเรอัลโอเบโด หนึ่ง แอสซิสต์ครับ แล้วก็เกมกับเรอัลโซเซดัด หนึ่ง แอสซิสต์ เออ เริ่มมีตัวเลขให้เห็นนะ จากตอนแรกๆที่แบบออกสตาร์ทไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ หลายคนบอก โอ้โห แรชฟอร์ดจะรอดไหม เห็นแบบช่วงสัก สองสาม นัดแรกใช่ไหมที่แรชฟอร์ดยังไม่ยิงยังไม่จ่าย หลายคนก็รู้สึกเป็นห่วง แต่ว่าอ่ะพอในช่วงที่ผ่านมา อันนี้ก็ก็ต้องขอชื่นชม